มีคำถามถามถึงว่าอะไรคือวิญญาณขันธ์ อะไรคือจิตผู้รู้เอาเป็นว่าเป็นเรื่องเดียวกันแล้วกันนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เข้าใจนะครับผมจะอธิบายให้ฟัง วิญญาณขันธ์หรือจิตผู้รู้เนี่ย ยังไม่ต้องรีบเข้าใจตอนนี้นะครับเอาเป็นว่ามันคือหนึ่งในขันธ์ห้าขันธ์ห้าเรามีอะไรรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ตัวนี้ที่เราจะคุย เราคุณลืมอย่างอื่นไปหมด <coughs> เอาความเข้าใจง่ายๆวิญญาณขันธ์คุณอาจจะงงคืออะไรจิตผู้รู้คืออะไร ไม่ต้องอะไรมาก เอาเป็นว่า มันไม่มี รูปรสไม่มีรูปรสกลิ่นเสียง นะครับมันไม่มีอะไรเลย แต่ว่ามันก็มีอยู่เขาเรียกว่ามันเป็น ตัวรู้ตัวนี้นะครับจิตผู้รู้มันรู้ยังไง เรานึกถึง ถ้าคุณมีชีวิตอยู่ แล้วคุณโดนมีดบาดมือนะครับมีดบาดมือคุณเจ็บ เห็นไหมครับ ตัวจิตเนี่ย ไปเห็น ความเจ็บเข้าอันนี้คุณไม่เข้าใจหรอก ไม่เป็นไรคุณไม่เข้าใจหรอก แต่ให้ไป ดูตรงข้ามกันดีกว่าตรงข้ามคือคุณลองเอามีด ไปกรีดศพครับ ศพเจ็บไหม ศพไม่เจ็บใช่ไหมครับในเมื่อศพไม่เจ็บ เพราะว่าตัววิญญาณขันธ์มันไม่มี จิตผู้รู้ว่ามันไม่ทำงานมันพิการมันหายไปจากร่างแล้ว การกรีด มีทำให้ความรู้สึกเจ็บขึ้นมา มันจะต้องมี ตัวผู้รู้เนี่ยคอยไป รู้สึก ถึงความเจ็บนั้น นะครับ ดังนั้น ตัวจิตผู้รู้กับความเจ็บคนละตัวกันจิตผู้รู้กับความสุขก็คนละตัวกันความสุขมาตรงข้ามกันบ้างนะครับ ให้ศพเนี่ย คนตายเนี่ยมีความสุขได้ไหม ไม่ได้ ก็เพราะว่าตัวรู้มันไม่มีองค์ประกอบมันไม่ครบ แต่ถ้าให้เรามีชีวิตอยู่ เราทำนู่นทำนี่ทำอะไรเราถูกหวย มีความสุขเกิดขึ้น ความสุขมันคนละตัวกันกับจิตนะ จิตเนี่ยมันคอยเป็นผู้รู้ว่าเฮ้ยความสุขเกิดขึ้นแล้ว จิตมันไปคอยรู้ จิตไปคอยรู้ รู้มันมีแต่คำว่ารู้ มันทำหน้าที่รู้ มันมีหน้าที่เดียวนะครับทำหน้าที่รู้ คุณเศร้าบ้าง เศร้าก็คือเมื่อความเศร้าเกิดขึ้นจิตเป็นรู้คือมันคนละส่วนกันนะคุณ ต้องแยกออกความโกรธเกิดขึ้น ความโกรธเกิดขึ้น จิตก็เป็นคนไปรู้ นะครับ เพราะฉะนั้นเรานึกถึงง่ายๆคุณจำไว้เลยว่าให้นึกตัวอย่างศพเนี่ยแหละ ว่า วิญญาณขันธ์เนี่ยมันคือตัวรู้ มันเหมือนว่าถ้าเรามีชีวิตอยู่ ตัวรู้มันยังอยู่กับเรา มันจะคอยรู้ไปเลยโลภเกิดขึ้นโกรธเกิดขึ้น เกลียดรักชอบ เจ็บปวดทรมานมีความสุขยิ้มแย้มอารมณ์อะไรต่างๆมันรู้มันไปรู้ อารมณ์เหล่านี้มันไปรู้อารมณ์เหล่านี้ มันไปรู้กิเลสเหล่านี้ แม้แต่ว่าเราเฉยๆ จิตมันก็ไปรู้ว่าเราเฉยๆแต่ศพรู้ไม่ได้เพราะศพไม่มีวิญญาณขันธ์ตัวรู้แล้ว เนี่ยครับเข้าใจง่ายๆคุณอย่าไปฟังอะไรที่มันยากจนคุณแบบฟังเยอะเรียนรู้เยอะแต่คุณไม่เข้าใจมัน ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเป็นว่า ในคลิปนี้เนี่ย แค่ทำความรู้จัก กับตัวรู้หรือจิตผู้รู้นี้ หรือวิญญาณขันธ์นี้ พอก่อน เพื่อวัตถุประสงค์เป้าหมาย ของคลิปนี้คือต้องการให้คุณรู้ว่า วิญญาณขันธ์เนี่ย มันคนละส่วนกันกับไอ้สังขารขันธ์สัญญารูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยอีก4ตัวเนี่ยมันคนละส่วนกัน ไอ้ตัวเนี้ยมันคอยไปตัววิญญาณขันธ์เนี่ยตัวจิตผู้รู้มันคอยจะไปรับรู้แต่ไอ้4ตัวเนี้ยนะ คอยรู้คอยรู้คอยรู้ มันไม่ทำอะไรนอกจากการรู้อย่างเดียวเอาละเอาแค่นี้พอ